สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกร แล้วก็ผู้ที่มีใจรักในด้านของการเกษตร สวัสดีวันที่อากาศสดชื่นแจ่มใสอีกหนึ่งวันครับผม วันนี้ผมจะพามาอัปเดตฟักทองลายข้าวตอก อายุ 15 วันครับผม ผมก็ได้พ่นยา ป้องกันในเพลี้ยไฟไปแล้วครับหนึ่งรอบ ป้องกันไว้ก่อนครับ ตอนนี้ยังไม่มีอาการ ก็อาการจะเป็นยังไง หลังจากพ่นไปแล้ว เมื่อวานนี้นะครับเนาะ ไปดูกันครับผม นี่ครับ ฟักทองลายข้าวตอกอายุ 15 วัน พ่นยาป้องกันเพลี้ยไฟไปแล้วหนึ่งรอบ งอกมาพร้อมกับเบี้ยหญ้าเล็กๆนะครับผม ก็ยอดก็เดินดีพอสมควรครับ จากที่ดูแล้วก็ ยังไม่มีอาการไวรัสอะไรครับ เมื่อวานนี่ก็ ฉีดป้องกันใน เพลี้ยไฟไปแล้วรอบหนึ่ง นะครับเนาะ ก็สำหรับ ยาที่ใช้ฉีดนั่นก็ เป็น ยาป้องกันต้องใช้ยาเหม็นนะครับเนาะเป็นตัวคาแท็บไฮโดรคลอไรด์นะครับผม พ่นป้องกันไป ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ตอนพ่น นี่ก็พ่นไปแล้ว ยอดก็ถือว่าเดินดีนะครับ สวยอยู่ครับ ออกมาก็พร้อมกับเบี้ยหญ้าเล็กๆ เดี๋ยวผมจะต้องกำจัดออกครับ ยอดก็เดินดี อัตราการงอกก็ 99% ครับ ดูครับ ก็ระยะห่างในการ หยอดเมล็ดก็4 เมตร 80 ร่องหลุมก็ อยู่ประมาณ 80 ถึง 1 เมตรนะครับ ก็กะเอา ครับผม วิธีการหยอดก็ไปย้อนดู ในคลิปก่อนได้นะครับ ใน EP 2 นะครับผม EP 1 ก็เป็นการหว่านปุ๋ยรองพื้นนะครับ EP 3 อายุ 7 วัน ผมจะทำเป็น EP ไว้ครับเผื่อพี่น้องเกษตรกรท่านใด สนใจวิธีการปลูกวิธีการหยอดนะครับเนาะ ก็สไตล์ผมก็หยอดแบบนี้ครับ เห็นบางคนเขาก็หยอดร่องคู่นะครับผม แต่ผมถนัดแบบนี้ก็ทำแบบนี้ครับ ก็งอกดีอยู่ครับ อย่างนี้แหละครับ ต้องอะไรมากมาย เรารอดูครับว่าจะได้เก็บไหมจะผ่านโรคผ่านแมลงผ่านเชื้อราไวรัส อะไรไปได้ไหมครับ ขอรอติดตามดูครับ ผมจะทำให้ดูทุกคลิปทุกขั้นตอนนะครับผม ใช้ยาอะไรผมก็บอกไป ตามตรงแหละครับไม่มกเม็ดอะไรมากมาย ทำไปครับเพื่อจะให้เกษตรกรของเรา จะได้ทำจะได้ มี อาชีพเพิ่มนะครับเนาะ อย่าปลูกพืชจำเจครับ อันนี้ปลูกอย่างอื่นนี่ก็พืชทางเลือกใหม่ครับปลูกฟักทอง ฟักทองลายข้าวตอกครับผม อายุก็เก็บเกี่ยวก็60 ถึง 70 วันนะครับเนาะ อาจจะเกินนั่นหน่อยครับ75 วันประมาณนั้นครับถ้าอากาศหนาวอะไรนี่ครับ อากาศร้อนๆแบบนี้ก็70 วันก็น่าจะได้เก็บครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ในเรื่องการผิดพลาดนะก็คอยดูครับ ธรรมชาติจะทำลายเราหรือไม่ครับ ถ้าออกดอกเจอฝนตกใส่ดอกก็ไม่ได้เก็บ พายุน้ำท่วมอะไรแบบนี้ครับ อันนั้นก็ เหตุการณ์ ไม่คาดคิดนะครับ อาจจะเกิดขึ้นได้ ส่วนเรื่องราคา อะไรก็ ไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะครับเนาะ ถูกจะแพง ทำไปครับ นี่ ลายข้าวตอกอายุ15 วัน ก็หยอดเมล็ดไปวันที่ 17 กุมภานะครับเนาะวันนี้วันที่ 5 มีนาก็ประมาณ 14-15 วันนี่แหละครับผม ก็พอดูได้อยู่นะครับเนาะ นี่ดูยอดครับยอดเดินดีอยู่ งอกก็เกือบทุกหลุมแล้วครับไม่มั่วจะไม่เสียเลยจากหลุมเลยครับ ก็เริ่มเห็นละ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับเนาะ แต่ยาอะไรใช้ยาอะไรเดี๋ยวผมจะบอก ในทุกๆคลิปแล้วครับ สำหรับการป้องกันก็ใช้ยาตัวเหม็นนะครับ เน้นเหม็น เน้นกลิ่นครับ แต่เวลาฉีดเราก็ต้องป้องกันตัวเราเองนะครับ ก็ห่วง พี่น้องชาวเกษตรกร ถ้าไม่ฉีดไม่พ่นเราก็ไม่ได้เก็บผลผลิตนะครับเราก็ต้องฉีดต้องพ่นครับ เพื่อความอยู่รอดของเรานะครับเนาะ ทำหาเอาไปครับ ด้านนู้นเขาก็ปลูกข้าวโพดเมล็ดพันธุ์ครับ นู่นด้านนู้นก็เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ มีหลายอย่างหลายชนิดครับแถวนี้ ทางด้านนี้ก็จะมันสำปะหลังนะครับนี่เป็นเอาต้นมันไว้แล้ว นู่นข้าวโพดเมล็ดพันธุ์ก็เพิ่งเก็บเกี่ยวไปนะครับเนาะ ก็ ปลูกได้หลายชนิดครับ เลือกหาปลูกกันเอาครับทำหากันเอา ไม่มีใครรู้ จะถูกจะแพง ส่วนผมนั่นชอบปลูกฟักทองปลูก ผักครับสวนครัวอายุสั้นครับ ผมว่ามันได้เงินไวดีนะครับเนาะ พอได้กินได้ใช้กับผักนี่แหละครับ ครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับเนาะ มาอัปเดตให้ดู ฟักทองลายข้าวตอกอายุ15วัน ฉีดยาพ่นกันแมลงเพื่อเพลี้ยไฟไปแล้ว หนึ่งรอบนะครับเนาะ เดี๋ยวรอบหลังจะมา ฆ่าหญ้าครับผม มาใส่ปุ๋ยเขาจักรอบก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวอีกจัก10 วันผมอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ก็ฝากช่วยกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป เพื่อให้ เกษตรกรไทยของเราจะได้ยั่งยืนนะครับมีอะไรช่วยแนะนำแบ่งปันกันครับ คอมเมนต์กันเข้ามาครับใครมีวิธีที่ดีกว่าหรือว่า มีข้อสงสัยอะไรก็แนะนำเข้ามาครับผม ซักถามกันเข้ามาได้ในคอมเมนต์นะครับผม รับวันนี้ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตาม ให้ผมดาเด้อครับผมสวัสดีครับ